ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กวันนี้นะครับมาเลกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีบวงสรวงนะครับองค์พระธาตุศรีสุราษฎร์เพื่อความเป็นสิริมงคลและก็เป็นมงคลละฤกษ์นะครับเพื่อเตรียมการก่อสร้างสะพานแก้วสกายวอล์ก
อืม อืม
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยนี้นะครับพระธาตุศรีสุราษฎร์บนเขาท่าเพชรนะครับน่าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและแต่ว่าเนี่ยนะครับได้มีการจัดพิธีบวงสรวงองค์พระธาตุศรีสุราษฎร์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้เพื่อความเป็นมงคลฤกษ์ในการก่อสร้างสะพานแก้วและสกายวอล์กให้เป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีมีพระครูปริยัติคุณาวุฒินะครับรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม
แล้วก็พร้อมด้วยนายวัฒนาพงษ์พันธ์หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรนายอำเภอเมืองหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนเข้ารวมในพิธีครับ
ค่ะโดยในพิธีค่ะก็มีผู้นำประกอบพิธีพราหมณ์ค่ะเริ่มพิธีบวงสรวงองค์พระธาตุศรีสุราษฎร์โดยมีประธานและก็ผู้เข้าร่วมเนี่ยค่ะจุดธูปเทียนบูชาองค์เทพเทวดาที่ปกปักรักษาบริเวณเข้าถาเพชรและก็ทำพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้นะคะที่โต๊ะบวงสรวงเป็นอันเสร็จพิธีค่ะจากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ทำการตอกไม้มงคลเก้าชนิดค่ะลงที่บริเวณที่จะก่อสร้างสะพานนั่นเองค่ะเพื่อเป็นเสาหลักชัยมงคลให้การก่อสร้างสะพานแก้วครั้งนี้ค่ะสำเร็จตามวัตถุประสงค์และก็เป็นไปอย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับโดยโครงการก่อสร้างสะพานแก้วเนี่ยบริเวณปราสาทศรีสุราษฎร์บนเกาะท่าเพชรเองนี่เป็นการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหน้าเชิงพุทธศาสนาเองหนึ่งของสุราษฎร์เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวเป็นที่รู้จัก
โดย
สำหรับศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่าและเขาท่าเพชรเนี่ยได้ประกาศขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับเนื้อที่ สองพันเก้าร้อย ไร่นั่นเขาท่าเพชรเรานะครับเป็นที่ประดิษฐานของปราสาทศรีสุราษฎร์ในพระราชา
อืม ค่ะ
ชูปถัมภ์เพราะได้ครับเพราะ ยี่สิบเจ็ด มีนาปี สองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนี่ยพร้อมโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีพระราชชนีพันปีหลวงนะครับได้เสด็จเยือนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและขึ้นสักการะนะครับปราสาทศรีสุราษฎร์รวมถึงทรงปลูกต้นพะยอมไว้เพื่อเป็นสิริมงคลบนข้อทาเพชรด้วยก็ถือเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับน้องริบบิ้นเคยขึ้นหรือยังมาอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ ยังไม่ไปที่นี่ต้องไปกับเรา
อ่าส่วนโครงการสะพานแก้วเนี่ยต้องบอกพันนี้ครับว่าจังหวัดนะเป็นงบพัฒนาจังหวัด
อ่า
ทำไมนั้นเนี่ยผู้ว่าวิชวุฒิจินโตเลยครับได้อนุมัติงบประมาณจังหวัดเนี่ยจำนวนสามสิบล้านบาทให้ศูนย์พัฒนาศึกษาเขาท่าเพชรนะเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างนะครับโดยการก่อสร้างทกายว่าความยาวสี่สิบแปดเมตรยืนจากหน้าผ้าเข้าท่าเพชรนี่แหละครับนะออกไปเป็นเป็นสะพานแก้วเป็นรูป
ค่ะ อืม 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 ค่ะ สะพานแก้ว
อ่าวันก่อนเนี่ยได้เห็นภาพน้อยๆแล้วเป็นการออกแบบเป็นรูปของโลมานะโลอ่าโลมาหรือว่านไหม
ค่ะ อืม
<laughs> ยืนออกไปนะเอาว่านว่านครับอ่านะครับยืนออกไปเป็นสะพานแก้วย้ำอีกทีเป็นโครงการของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสามสิบล้านครับ
ค่ะ อ่า ค่ะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม